Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมประจำช่วงวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ด้วยนะคะ ราศีกุมลัคนาราศีกุมยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงนะคะ อยากให้ทุกๆท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ มาเริ่มต้นดูกันเลยนะคะว่า ประจำปักหลังเดือนพฤศจิกายนนี้ ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สิบดาบมาเลยนะคะ ชาวราศีกุมหนักหน่วงมีหลายเรื่องที่ต้องได้รับมือนะคะ สถานการณ์ในช่วงปักหลังนี้ไม่ว่าจะภาระหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าภาระเรื่องความรัก ภาระหนี้สินถาโถมเข้ามาในเวลาเดียวกัน จนบางทีเราหมดแรงที่จะลุกขึ้นสู้ หมดแรงที่จะเดินต่อนะคะ เจ็ดไม้เท้าบ่งบอกถึงความเหนื่อย มีหลายเรื่องให้เราต้องได้วิ่งเต้น มีหลายอย่างให้เราต้องได้จัดการ มีทุกสถานการณ์ถาโถมเข้ามาในเวลาเดียวกัน ให้คุณนั้นจะต้องได้แก้ปัญหา ไพ่พระนะคะ แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยมีสติมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณเองค่อนข้างที่จะผิดหวังมาเยอะ มีหลายเรื่องที่คุณรับมือจนเรารู้สึกว่าเราชิน เรามีภูมิต้านทาน เราเข้มแข็ง เราเก่งมากพอแล้วกับการที่จะรับมือจัดการในเรื่องราวต่างๆนะคะ เจ็ดเหรียญ หลายๆท่านช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการพิจารณาประเมินสถานการณ์ตัวเองอยู่ว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดี จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ เป็นช่วงเวลาแห่งการประเมินนะคะ เป็นการวางแผน เป็นการประเมินทบทวนในเรื่องราวที่ผ่านมา ความมั่นใจในตัวเองมันเริ่มจางหายไปนะคะ ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม ตัวเราเองเกิดความลังเลเกิดขึ้นมีหลายเรื่องที่อาจจะทำให้คุณเองเนี่ยไม่กล้าที่จะตัดสินใจเด็ดขาดอย่างชัดเจน สิบดาบยังบ่งบอกถึงความหนักหน่วงนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวชาวราศีกุมคุณจะสามารถตัดสินใจ มันมีในเรื่องของบรรยากาศรอบข้าง คนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว คนรักผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าบริวารต่างๆเนี่ยที่เขาก็ยังคาดหวังในตัวคุณ มันเลยทำให้คุณเองณช่วงนี้เนี่ยกลายเป็นช่วงเวลาแห่งการแบกหามความหวัง แบกหามความรู้สึกของหลายๆคนนะคะ ปัญหารอบตัวท้าโถมหนักหน่วงมาที่เราคนเดียวเลย แต่สิบดาบนะยังบ่งบอกว่าในช่วงนี้เหนื่อยนิดนึงนะคะ พยายามหนักแน่นแล้วก็วางแผนดีๆ เพราะมันทำอะไรไม่ได้จริงๆ นอกจากการยอมรับ ทำอะไรไม่ได้จริงๆ นอกจากการหยุดนิ่งเพื่อทบทวนสถานการณ์ แต่ปัญหามันไม่นิ่งตามนะคะ แล้วระวังว่าปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันจะมาเข้าถึงตัวคุณ แต่แสงสว่างที่มันกำลังจะส่องมานะ เห็นไหมเอ่ย แสงสว่างตรงนี้เนี่ยที่กำลังจะสาดส่องมา หันหน้าเข้าหาแสงสว่าง นั่นหมายความว่าชาวราศีกุมในขณะที่คุณมีอุปสรรค ในขณะที่คุณเจอเรื่องร้ายๆ เจอกับความมืดมนต่างๆ มืดแปดด้าน ไม่รู้ว่าจะต้องจัดการหรือว่าเริ่มต้นตรงไหน ในขณะเดียวกันปัจจุบันเนี่ยคะ สถานการณ์หลายอย่างมันก็ยังดำเนินต่อไป บางทีอาจจะหนักใจหลายท่านนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสกำลังจะเข้ามาแล้วนะ โอกาสกำลังจะเข้ามาแล้ว อยู่ที่ว่าตัวชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมเนี่ย คุณจะกล้าเด็ดขาดในการตัดสินใจรับสิ่งสิ่งนั้นไหม มาดูกันต่อไปนะคะว่าคุณเจออะไรกันมาบ้าง Temperance นะคะ อืม หลายๆท่านมีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้าย มีการปรับเปลี่ยน ได้ทำอะไรใหม่ๆ ในสิ่งที่เราไม่มีประสบการณ์มาก่อน หรือเจอกับสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เราไม่เคยคาดคิดมาเลยว่าเราจะเจอเรื่องราวเหล่านี้ แต่ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาโชคชะตาฟ้าลิขิตหรือพรหมลิขิตอะไรที่ดลบันดาลมา มันก็เป็นจุดที่ตัวคุณเองเนี่ยจะต้องรับมือนะคะ การเปลี่ยนแปลง การที่เราเคยให้การช่วยเหลือคนอื่นมา รวมไปถึงในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาแห่งการที่คุณเองเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายในการช่วยเหลือ จะต้องเป็นฝ่ายในการรับมือนะคะที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้เจอกับเรื่องราวหนักๆมาสถานการณ์ต่างๆ มันเป็นไปตามแบบแผน คนรอบข้างบริวารเกื้อกูลกันช่วยเหลือกัน ไม่ได้มีอะไรหนักหน่วง แต่พอมาในวันนี้นะคะ หลายสิ่งอย่างมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดนะ มันมีหลายเรื่องที่เราจะต้องผจญภัยกับความเหนื่อยอยู่เพียงลำพังนะคะ คนที่เราเคยช่วยเหลือ หรือว่าคนที่เราเคยเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำเนี่ย จากนี้ไปนะ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ สถานการณ์มันอาจจะไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือคุณได้นะคะ ยังไงก็ต้องเข้มแข็ง แล้วก็มีสติกับการจัดการนะคะ กับการรับมือกับปัญหาต่างๆ เพราะตัวคุณเองเนี่ยไพ่พระเนี่ยมันบ่งบอกว่าตัวชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม คุณเป็นคนที่มีศีลธรรมอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่มีศีลธรรมอยู่แล้ว เป็นคนที่รู้อะไรถูกอะไรผิด แล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่ชอบเอาเปรียบใคร ในช่วงเวลาที่ผ่านมาใครมีปัญหาอะไรคุณช่วยหมด แต่วันไหนที่คุณมีปัญหา วันไหนที่คุณมีเรื่องราวต้องแบกรับ คุณเป็นคนไม่กล้าที่จะขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ ก็อย่าลืมนะ ช่วยเหลือคนอื่นจนลืมนึกถึงตัวเองพอวันที่เราต้องการการพึ่งพาหรือว่าต้องการใครสักคนที่เข้าใจในสิ่งที่เราเป็นเนี่ย มันอาจจะโดดเดี่ยวนะคะ ชาวราศีกุม หกถ้วยนะ แล้วก็ The Star นะคะ อืม สถานการณ์หลายอย่างมันก็อาจจะยังไม่ได้ลงตัวไปตามที่เราคาดคิดเท่าไหร่ เข้มแข็งหนักแน่นมากขึ้นนะคะ ปัญหาเก่าๆนะ ปัญหาเก่าๆที่บางทีเนี่ยเราวางมือไปแล้ว เราเข้าใจกับปัญหานั้นแล้ว เราไม่ได้คิดที่จะหยิบประเด็นเก่าๆกลับมาทำให้มันประเด็นใหญ่ ให้มันเป็นประเด็นใหญ่ๆบางทีเราปงกับเรื่องราวเหล่านั้น แต่ในช่วงนี้นะคะ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกา ไม่รู้ฟ้าฝนหรือว่า โชคชะตาฟ้าลิขิตอะไรดลบันดาลให้คุณต้องมาแบกรับแบกหามนะคะ แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆ นอกจากการยอมรับ แต่เชื่อว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม ดูนิดนึงแล้วกันเนาะ อุปสรรคคืออะไรบ้าง สองไม้เท้านะคะ อืม ยังไงหึ ความรักนะคะ หลายๆคนเนี่ย เคยเป็นคนที่พยายามจะเข้าใจมาโดยตลอด ปลงมาโดยตลอด พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ปรับสมดุลตัวเอง เพื่อที่จะให้เข้ากับคนรัก ไม่ว่าคนรักจะทำผิดพลาดมาแค่ไหนนะคะ เรายอมที่จะเสียสละ เรายอมที่จะเข้าใจ แล้วเราก็ยอมที่จะเหมือนกับพยายามหาทางออกอื่นในการปรับตัวในการรับมือ เพื่อที่ว่าเราก็อยากจะปรับสมดุลกันไป อยากให้ความสัมพันธ์มันมีความต่อเนื่องมันไม่ได้มีสถานการณ์ที่อาจจะต้องมาทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆซ้ำๆ แต่พอคุณปรับมากๆเข้านะ คุณปรับมากๆเข้า คุณพยายามมากๆเข้าเนี่ย มันกลายเป็นว่าตัวคุณเองเนี่ยเหนื่อยอยู่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ แล้วก็สถานการณ์มันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย สิบดาบ มันเป็นความหนักหน่วงหนักหน่วงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จากสิ่งที่เราเคยพยายามจะให้โอกาสให้อภัยในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายๆท่านนะคะ สถานการณ์นี้เนี่ยมันอาจจะลากยาวตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมมาแล้ว รวมไปถึงสถานการณ์มันก็อาจจะยังไม่คลี่คลายแล้วสถานการณ์นี้เนี่ยกว่ามันจะไปซาลงกว่าที่คุณจะรับมือได้เนี่ย สถานการณ์เรื่องราวแย่ๆหนักหน่วงหัวใจน่าจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนธันวาคมเลยนะคะ ชาวราศีกุม อืม ดูต่อไปนะ คุณน่าจะเจอกับสถานการณ์ที่คนรักนะ มีระยะห่าง มีปัญหา ความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น ความไกล ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง ต่างคนต่างทำงาน บางทีนะคะ สนใจแต่ในเรื่องของการงาน สนใจแต่ในเรื่องของความมั่นคง เราพูดคุยกันแต่เรื่องของความมั่นคง จนบางทีเราอาจจะมีการละเลย การใส่ใจกันเกิดขึ้น แล้วที่สำคัญนะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นฝ่ายรับอยู่ฝ่ายเดียว สถานการณ์ใครที่เป็นฝ่ายรับก็รับ ใครที่เป็นฝ่ายให้ก็ก็ให้ มันไม่มีการ มันไม่มีการแบ่งรับแบ่งให้กันนะคะ มันไม่ค่อยยุติธรรมสักเท่าไหร่เนาะ คนที่เหนื่อยก็อาจจะมีฝ่ายเราฝ่ายเดียวที่เหนื่อยนะคะ อยากจะบอกกับชาวราศีกุมนะคะ ลัคนาราศีกุมว่าสถานการณ์ อืม อุปสรรคในช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของความไม่เข้าใจกันนะคะ ความห่างกัน แล้วก็การที่ต่างคนต่างมีอีโก้ ต่างคนต่างมีความมั่นคงนะ เราคนรักหรือว่าบริวารที่เรากำลังมีประเด็นด้วยอยู่เนี่ย เขาก็มีความรับผิดชอบที่แตกต่างกันกับคุณไป มีความมั่นคง มีหน้าที่การงาน มันมีอีโก้ใส่กันเนี่ยค่ะ มันไม่มีใครยอมใครนะคะ ช่วงนี้ถ้ามีประเด็นมีปัญหาส่วนใหญ่มักจะถูกขุดคุยเรื่องราวเก่าๆนะ บางทีทวงบุญคุณกันเกิดขึ้น บางครั้งเนี่ย ยิ่งถ้าใครนะคะ มีปัญหามีประเด็นอยู่แล้ว เราถือไพ่รองกว่าอยู่แล้วเนี่ย มันอาจจะยิ่งทำให้คุณเหนื่อยหนักใจ จนบางครั้งเนี่ย ถึงขั้นรู้สึกว่าถ้ามันหนักก็อยากจะหนักให้มันสุดๆนะ แล้วสุดท้ายถ้าเราไปไม่ไหวจริงๆ ถ้ามันอยู่ในจุดที่เราบอบช้ำกับความรู้สึกมากๆ ช่วงเวลาที่คุณอ่อนแอจริงๆ ช่วงเวลาที่คุณไม่สามารถยอมรับเงื่อนไขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ย คุณก็พร้อมที่จะลุก คุณก็พร้อมที่จะต่อสู้ออกไปของคุณในเพียงลำพังนะคะ ช่วงนี้นะ คุณเอาจริงอยู่พอสมควรนะ เรื่องไหนที่คุณหนักๆมาปัญหางานปัญหาภาระ บทที่ชาวราศีกุมจะไม่เอา บทที่ชาวราศีกุมจะหันหลังถอยนะคะ เดอะสตาร์ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น นอกจากแคร์ความรู้สึกตัวเองเป็นหลัก ระวังตัวแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเรารับไหววันนี้เรารับ แต่วันไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวขึ้นมานะ คุณพร้อมที่จะหันหลังให้กับทุกสิ่งอย่างโดยที่ไม่แคร์อะไรเลยนะคะ จิตใจหนักแน่นจิตใจเด็ดขาดมากขึ้นนะคะ อืม พลังงานของคุณเนี่ยหลายๆท่านมีครอบครัวมาแล้วด้วยมีครอบครัวมีภาระ มันไม่ใช่ครอบครัวแค่ครอบครัวเรา มันอาจจะเป็นครอบครัวใหญ่ หรือตัวคุณเองเนี่ยต้องแบกรับผิดชอบหลากหลายปัญหาซะเหลือเกินนะคะ ปัญหาภาระครอบครัว ปัญหาหนี้สิน ปัญหาพ่อแม่พี่น้องต่างๆ หนี้เก่า หนี้ใหม่ อะไรที่มันวนเวียนกลับเข้ามา มันทำให้คุณรู้สึกหนักหน่วงใจมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้ แล้วคุณก็อยากที่จะตัดจบกับปัญหา จะเอาตัวเองเนี่ยขึ้นไปอยู่เหนือปัญหาและใช้สติในการรับมือมากขึ้น และตัวคุณก็จะพร้อมที่จะวางตัวให้เหมาะสมให้เด็ดขาดกับสิ่งที่เรากำลังจะเจอ เรากำลังจะผจญภัยกันต่อไปนะคะ อ่า ปัญหาความรักของใครที่มีในช่วงนี้นะ จากเดิมที่เราเองเหมือนกับยอมมาเยอะยอมมานานบางทีเนี่ยความเป็นตัวตนที่แท้จริงหายไปนะคะ เหมือนสวมหน้ากากพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดำเนินต่อไป แต่สถานการณ์เรื่องราวซ้ำๆเรื่องราวเดิมๆเรามาประเมินดูแล้วนะคะทบทวนอดีตดูหลายอย่างศึกษาเรียนรู้กับสิ่งที่มันผิดพลาดศึกษาเรื่องราวเก่าๆนะคะแล้วก็กำลังถามกับตัวเองอยู่ว่าในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในทุกๆวันนี้เนี่ยเรากำลังรักษาอะไรเอาไว้รักษาสิ่งที่ใช่เพื่อที่จะปกป้องตัวเองหรือว่าเรากำลังหลอกตัวเองกันแน่หลายๆท่านมีความรู้สึกนึกคิดแบบนี้เกิดขึ้นแต่เชื่อว่าคุณปลงนะคุณมีศีลธรรมคุณมีความเป็นไพ่พระอะค่ะมีความปล่อยวางมีความยึดเอ่อไม่ยึดติดนะคะสุขุมนิ่งมีเหตุมีผลพร้อมที่จะรับมือกับการแก้ปัญหามากขึ้นนะคะอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันลำบากใจคุณคุณก็จะหลีกเลี่ยงคุณจะพยายามหาเรื่องราวดีๆเพื่อที่จะมาทำให้ตัวคุณเองเนี่ยไม่รู้สึกหนักอกหนักใจปัญหาใดที่คุณคิดว่าคุณสามารถตัดไฟตั้งแต่ต้นลมได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ สิบหกถึงสามสิบ เนี่ยคุณจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเพื่อการตัดจบกับปัญหานั้นนะคะอุปสรรคมีบ้างเล็กน้อยนะอุปสรรคก็คือบางทีเราเองก็ฟิลขาดเราเองก็มีอารมณ์ที่ร้อนเหมือนกันนะอย่างที่บอกไปนะคะบางทีเราอารมณ์ร้อนบางทีหลายอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจคุณเนี่ยคุณเองก็มีความรู้สึกว่าเออสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่เราพยายามทุ่มเทไปเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คนรอบข้างคนรอบตัวเนี่ย เข้าใจถึงความรู้สึกที่คุณเป็นได้เลยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราก็อาจจะมีบ้างนะคะในเรื่องของความเหมือนใจร้อนความวู่วามการตัดสินใจที่รวดเร็วเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องพยายามตัดสินใจให้ช้าลงสุดท้ายแล้วทุกสิ่งอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีหรือไม่นะ ผลสรุปเป็นอย่างไรบ้างนะคะเด็กถ้วยอืม สบายใจได้เลยค่ะชาวราศีกุม หนักใจบ้างบางที มีความรู้สึกลังเลใจบ้าง มีความรู้สึกไม่สบายใจบ้างว่าจะตัดสินใจแบบไหนมันมีอุปสรรคแหละแต่ว่าคุณสามารถที่จะรับมือได้แล้วคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นสบายใจเป็นตัวของตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเรารับไหวมากกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยฮะใครจะอยู่ก็ขอบใจใครจะไปก็ขอบคุณแล้วนะในช่วงนี้คุณคิดว่าคุณหนักเหนื่อยมาแล้วอืมช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีกระจิตกระใจในการไปต่อล้อต่อเถียงอะไรกับใครเท่าไหร่ถ้าเกิดใครมาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจเนี่ยระวังความที่ตัวคุณเองหงุดหงิดง่ายของจะขึ้นง่ายอันนี้ก็ต้องระวังนะคะอย่างที่บอกไปควบคุมอารมณ์ควบคุมคำพูดคำพูดของคุณช่วงนี้บางทีมันอาจจะไปทำลายความรู้สึกคนอื่นได้นะคะแล้วก็ลดในเรื่องของบางทีมันมีอาจจะมีหลุดบ้างในการพูดคุยกันในเรื่องของบุญคุณเล็กๆน้อยๆมันก็จะไปทำให้ต่างฝ่ายต่างรู้สึกแย่ยังไงก็หลีกเลี่ยงนะคะชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบในการอ่านไพ่หรือว่าชอบในการทำนายยังไง อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามมาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไป ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ จะแปะช่องทางการติดต่อเอาไว้ด้านล่าง ไลน์ Facebook Instagram ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เพราะการดูดวงส่วนตัวเนี่ยจะมีความละเอียดและแม่นยำมากกว่า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ